กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับ ช่วงแลงๆ นะครับ หลังรัฐบาลไทยประกาศผลไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่594 นะครับ เพื่อพา FC ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับ ต่องวดกันเลยนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่594 แตก 90 ตรงๆ นะครับ แนวทางชุดบนนะครับ จังใดเฮาก็มาติดตามกัน แล้วก็ทางแอดวิไลนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC ที่โชคที่หมานนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง และก็สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสรุปนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ ทางแอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับ อยากให้ FC เบิ่งกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ เพราะว่าคลิปสรุปหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ มันเป็นคลิปที่น่าดูนะครับ FC น่าดูหม่องใดนะครับ FC แอดวิไลจะขอบอก เพราะว่ามันรวมทุกสำนัก แล้วก็สำนักใดที่เฮาน่าติดตาม เฮาจะได้รู้นะครับ ก็คือคลิปสรุปหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ เอาครับ สำหรับนักคำนวณนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ สำนักที่เข้าก็ขอแสดงความยินดีนำ สำนักที่หลุดนะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นต่อไปนะครับ เพื่อหาตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาต้อน FC ทางช่องกันนะครับ ให้กำลังใจกันไปสำหรับสำนักที่หลุดนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ สู้ต่อไป แล้วก็ขอแสดงความยินดีสำนักที่คำนวณเข้านะครับ เฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ครับ ช่วงแลงๆ นี้นะครับ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่594 นะครับ ตามต่องวดกันเลย แนวทางนะครับ แตก 90 ตรงๆ นะครับ แนวทางของปู่594 นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ จะพา FC ครับ มาสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางของปู่594 1 มิถุนายนครับ 2567 ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากต้อน FC นะครับ กราบนมัสการครับปู่
อยากเจริญพร
ครับ คือแตกตัวตรงคักแต่ปู่
แตกอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่มักคือกัน
ครับ เอานี่ครับ FC เดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ แนวทางของปู่594 ชุดบน เข้าตัวเน้นปู่เลยนะครับ ปู่เน้นนะครับ มี 90 40 นะครับ ปู่เน้นนะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัว 940 นะครับ FC นะครับ แล้วก็ 904 แค่นั้น ปู่ให้สองชุดนะครับ สำหรับชุด 3 ตัว เข้าตัวเน้นกันเลยครับ 90 ตรงๆ กลับมาติดตามกันต่อไป 1 มิถุนายนนี้เนาะปู่บัดเนาะ
1 มิถุนายน
ครับ 1 มิถุนายนนะครับ นี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับ เอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบกัน แนวทางรัฐบาลกับประกาศใหม่ๆ สดๆ คลิปสรุปแอดวิไลก็ได้สรุปไปแล้วนะครับ FC เบิ่งคลิปสรุปนำเด้อครับ จะบ่ได้พลาดแนวทางจากสำนักต่างๆนะครับ เฮาสิมาให้ปู่เขียนให้เลยงวดนี้ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากต้อนกันครับ ปู่ครับ
บ่หลายดอก เพราะว่าสิบ่จับหลายสูตรให้ ให้มันอยู่ประมาณสี่ห้าคู่
เอาแขนๆ เด้อ งวดก่อนก็มีหกคู่ปู่
มีซ้ำนี่ละ
ครับ งวดที่ผ่านมาก็มีหกคู่
ก็สิจับให้แต่เลขที่มันนั่น ตะกี้มันเด่นสี่แฮงพุ่นนะ มันเลยนั่นเลย
ตามที่จริงปู่จัดชุดเต็มโลด เพราะมันมีหกชุดหนึ่งปู่ 16 หลังรัฐบาลประกาศไปใหม่ก็มีแค่หกคู่นะครับ FC ชุดเต็มปู่
บน
บน
วิ่งไปโลด
หลังรัฐบาลประกาศผลปู่คำนวณต่อเลยนะครับ FC
เนี่ยมัน
บ่ถึง 30 นาทีแม่นบ่ปู่
พอแล้ว เข้าเอาหน่อยๆ สูตรมาหลาย
เอาสูตรแขนๆ ได้ปู่ เอาสูตรแตก 90 นี่ล่ะปู่
มันนี่แหละ
มันกำลังเดิน สูตรกำลังเดินนี่ล่ะปู่
คันมันได้เข้า มันสิเข้ายาวเด้ เด็กปู่มันคันหลุดไปแล้ว มันได้เข้า มันสิเข้ามา
แม่นครับ บาดนี้ 7 กับ 2 บาดนี้ FC
เดี๋ยวมาตำรากัน
ครับ ปู่เบิ่งตำราอยู่นะครับ 7 กับ 2 นะครับ เลขวิ่งโผล่มาแล้ว 7 กับ 2 ฮ้อนอบเอาเนาะปู่ ฝนคือตกยากแต่ปีนี้ ติดบน ปู่ให้ติดบนพร้อมนะครับ FC เพราะว่าเป็นคลิปต่องวดเนาะปู่
ติดบนก็บ่หลายตัวดอก 0
0158 สี่ตัวบ่ปู่
สี่ตัว
ติดบน อ้าว มาเบิ่งนำกัน FC มาเบิ่งชุดจับคู่ ปูจับคู่ให้นะครับ
ลายไปจังซั่นล่ะ
โอ้วงกลมให้พร้อมนะครับ FC เลขวิ่งวงกลมไปที่7นะครับ นะมาเบิ่งสุดจับคู่70
มันมานำกันเรื่อย
แมนครับเลขวิ่งกอดข้อกันมาได้71
75
75
75 78 กัน74
กันไปที่74ที่ปู
อืม 4สองคู่นั่นน่ะ
สองคู่ แล้วมาปู
แล้วล่ะเท่านี้ล่ะ
ครับมีเท่านี้มาปูโอ้ แห่งแขนคัก FC งวดที่ผ่านมานะครับจะมีอยู่6คู่งวดนี้ก็5คู่6กับตัวกันนะครับ FC วิ่งบน7กับ2ปูเด่นไปที่7นะครับสำหรับเลขวิ่งแม่นบ่ปู
เฮ็ดแล้วแต่ว่า
ครับ
มาร้อนมาอาจสิน้อยเพราะมันได้เฮ็ดเลขดับนะเพราะเลขดับสูตรนี้
โอ้
73งวดงวดไหนดับ7ให้ดับขาดไปเลยบ่มีจักตัว
บ่มีอีหลีแม่นครับ
ตั้งตัวข้างหลังเดี๋ยวเบิ่งงวด
เพียงแต่ว่าปูบ่ลงให้ซื่อๆ ติดบนนะครับ FC มี0158 0158นี่คือติดบน
คันผู้มักสองก็จับอันนี้ได้ล่ะ
โอ้ ครับปู
20 21 25 28แต่ผู้ยืนคือตัวเดียวคือเพราะว่าเลขมันส้นเกียรให้แล้วนะ
ส้นเกียรติมาหลายสูตร
เออ
คือปูยืนรักให้แล้วนะครับ ปูยืนตัวใดบ่มีพลาดเมื่อกี้นี้ปูก็ยืนเก้า วันนี้ปูยืนเกียรติแต่ว่าผู้มักหลักสองแม่นว่าปูก็คือจัดเลย20 21 25 28คือจับมาใส่กับติดบนเลย
สี่ ตะกี้มันเป็นงวดก่อนมัน4กับ9มาแห้ง
ครับปู
ก็ได้จับมันเด่น40แห้งกว่า90 เด่นกว่าเก่านะ
ครับ ครับ
แต่มันมาออกก็ว่า6ประตู940น่ะนะ
ครับนี่ได้ปู
นั่นล่ะให้เพราะว่ายิง6ประตู
ครับ
มันก็เข้าตัวนั้น
นี่ครับ FC คัน มันบ่แม่นนี่ครับนี่หลักฐานเก่า904 940สุด3ตัวมีแค่นั้นนะครับปูยืนเก่ามาตั้งแต่ต่องวดนะครับ เอางวดนี้ปูยืนเกตนะครับ FC มักชอบแคปหน้าจอครับแนวทางปูมีหาคู่ครับก็คือ70 71 78 72 75ตัวกันคือ74เนาะปู
74
ครับมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน
อีกตัวหนึ่ง ตัวงามนี่ นี่ตัวนี้ ตัวหนึ่งนี่
เอาเป็นตัวรองไว้บ่ปู่
นี่ล่ะ
75 ก็งามแม่นบ่ปู่ เอา
เดี๋ยวคันรอบต่อไปอาจสิเหลือน้อยกว่าเก่า
เป็นนักลงทุน FC เพราะว่าซื้อชุดเต็มของปู่นี่บ่พลาด เอาง่ายๆโลดนะครับ FC เพราะว่าก็คือนี่ครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลขอโซ่ตัวเก่าอีก นี่ครับ มีแค่หกชุดนะครับ นี่ งวดวังหนึ่งนี่ครับ บ่กี่ชั่วโมงที่รัฐบาลประกาศไป ถ้าซื้อชุดเต็มนี่บ่มีหลอดนะครับ ได้กันแน่นอนนะครับ นี่ งวดนี้ก็มีแค่ห้าชุดนะครับ มีแค่ห้าชุดนะครับ จัดไปเลย
นั่นล่ะ
กันกับ 74 จะเป็นหกชุดกับตัวกันแค่นั้นนะครับ สุด
74
ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ ที่แบ่งปันแนวทางครับ ถือว่าต่องวดกันเลย ให้ FC ทางช่องครับ ได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู่
เห็นไปเลย 72 76 78
โอ้ นะครับ FC ปู่บอกแล้วนะครับ